คือพูดถึงมาตรการต่างๆที่สถานีขนส่งที่จะดูแลผู้โดยสารเนี่ยนอกจากความปลอดภัยจากอุบัติเหตุบนท้องถนนคนขับรถก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ความจริงมันยังมีอีกหลายเรื่องนะที่เขาจัดเตรียมเอาไว้ดูแลผู้โดยสาร
ครับ ครับ ใช่ อย่างหนึ่งเลยนะครับเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็อาจจะยังไม่ทราบกัน
ครับ ครับ
รู้จักเครื่อง AED ไหมฮะ
คืออะไรฮะ
AED
อ่า
ได้ยินครั้งแรกงงเหมือนกัน
ครับ
นะฮะ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็ยังไม่รู้จักนะครับ แต่ว่าเครื่อง AED นะครับเป็นเครื่องมือสำหรับการฟื้นคืนคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบอัตโนมัตินะครับ หรือที่เรียกว่า AED เครื่องนี้ถูกติดตั้งอยู่ที่สถานีขนส่งหมอชิตมาเป็นปีแล้วนะครับ แต่ว่าหลายคนก็ยังสงสัยครับว่าเครื่องนี้เป็นอย่างไรใช้การอย่างไร และเมื่ออยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินนั้น จะต้องมีวิธีการใช้อย่างไรนะครับ ติดตามเรื่องนี้จากคุณรุ่งโรจน์สมบูรณ์เก่าครับ
แนะนำให้ทำการช็อก ห้ามแตะต้องผู้ป่วย กดปุ่มช็อก
พนักงานรักษาความปลอดภัยสถานีขนส่งหมอชิตพร้อมทีมกู้ชีพสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือสพช.สาธิตการใช้งานเครื่องฟื้นคืนคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบอัตโนมัติหรือ AED ช่วยชีวิตนักท่องเที่ยวรายหนึ่งที่หัวใจวายเฉียบพลันได้อย่างคล่องแคล่ว ต่างจากปฏิกิริยาของผู้คนที่ผ่านไปมาเมื่อถามว่าใช้เครื่อง AED ได้หรือไม่คำตอบส่วนใหญ่คือไม่รู้ว่าเครื่องมือชนิดนี้ใช้งานอย่างไร
แล้วก็มันเป็นเรื่องของชีวิตจริงอ่ะบางทีเดินไปอาจจะเจอคนเป็นลมล้มไปอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าหลาย ๆ คนมีความรู้ก็คงจะจะดีอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นเบื้องต้นเป็นพื้นฐานในการช่วยชีวิต
ใช้ไม่เป็นนะครับ
อืมใช้ไม่เป็นเราคิดว่ามันมันควรจะมีการเผยแพร่ที่ในที่สาธารณะไหมครับว่าใช้งานยังไง
เอ่อผมว่าถ้ามีการเผยแพร่ตามสาธารณะก็คือดีนะครับผมก็คือสามารถช่วยให้คนอื่นเขาคล้ายๆว่าไม่ถึงว่าช่วยให้คนเอ่อปฐมพยาบาลเบื้องเบื้องต้นอันนี้ครับผม
นี่เป็นตัวชี้วัดว่าหากเกิดเหตุฉุกเฉินแม้จะมีเครื่องมือช่วยเหลือแต่อาจไม่ได้ถูกนำมาใช้ช่วยชีวิตผู้ป่วยตามวัตถุประสงค์นี่คือหน้าตาของเครื่องช่วยฟื้นคืนคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบอัตโนมัติหรือว่า AED ที่จะติดตั้งอยู่ตามที่สาธารณะต่างๆซึ่งหากคุณผู้ชมพบผู้ที่กำลังหมดสตินะครับก็ให้กดปุ่มนำเจ้าตัวเครื่องนี้ออกมาโดยตัวเครื่องนั้นถูกโปรแกรมให้ใช้คำสั่งเสียงซึ่งจะคอยให้คำแนะนำอยู่ตลอดเวลาครับวิธีใช้งานคือต้องฉีกซองบรรจุอิเล็กโทรดแผ่นแรกติดที่ทรวงอกช่วงบนของผู้ป่วยอีกแผ่นติดอกด้านล่างเครื่องจะวินิจฉัยอัตราการเต้นของหัวใจอัตโนมัติและจะบอกว่าผู้ป่วยจำเป็นต้องได้รับการช็อตหัวใจด้วยไฟฟ้าหรือไม่หากจำเป็นเครื่องจะส่งสัญญาณพร้อมเสียงให้กดปุ่มช็อตหัวใจผู้ป่วย
แนะนำให้ทำการช็อก ห้ามแตะต้องผู้ป่วย กดปุ่มช็อก ผู้ป่วยได้รับการช็อก ให้เริ่ม ซี พี อาร์
แม้จะมีโอกาสสูงที่จะช่วยผู้รอดชีวิตได้กว่าร้อยละห้าสิบแต่การติดต่อหน่วยกู้ชีพคือขั้นตอนแรกที่จะต้องทำควบคู่ไปกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นทั้งนี้หลังติดตั้งเครื่อง AED ที่สถานีขนส่งหมอชิตมานานกว่าหนึ่งปีสามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยได้เกือบสิบราย
เพราะว่าไม่ทราบวิธีการใช้ก็เลยไม่กล้าที่จะเอาไปใช้ แต่เมื่อได้รับการอบรมมาแล้วก็คือต้องเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ได้รับอบรมสองเที่ยว แล้วก็เกิดต้องเอาไปใช้จริง เพราะว่าผู้โดยสารเดินทางจะเป็นบ่อย ได้ไปใช้ไปสี่ห้าครั้งค่ะ
ภาพวินาทีชีวิตขณะหนุ่มชาวไทยปั๊มหัวใจควบคู่ไปกับการใช้เครื่อง AED ที่ติดตั้งอยู่ที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีกระตุ้นหัวใจให้ชายชาวต่างชาติจนชีพจรกลับมาเต้นอีกครั้งเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา กลายเป็นภาพโด่งดังและทำให้ทั่วโลกหันมารณรงค์ให้ประชาชนมีความรู้และทักษะในการใช้เครื่อง AED มากขึ้น สำหรับประเทศไทยมีเครื่อง AED ติดตั้งอยู่กว่า สามสิบ จุดทั่วประเทศตามสถานีขนส่งและแหล่งท่องเที่ยวต่างๆโดยกระทรวงสาธารณสุขตั้งเป้าติดตั้งเพิ่ม สามพัน แห่งแต่ต้องมาพร้อมกับการทำความเข้าใจกับประชาชนที่เป็นผู้ใช้งานอุปกรณ์ช่วยชีวิตเครื่องนี้ด้วย รุ่งโรจน์สมบูรณ์เก่ารายงาน
ก็เรียนรู้ไว้ก็ไม่เสียหายนะครับถ้าท่านไปรอรถที่ไหนอะไรอย่างไรแล้วก็เห็นว่าเออยังเป็นช่วงเวลารออยู่ยังไม่ได้ทำอะไรแล้วก็เห็นเขามีเครื่องแบบนี้ไปอ่านไปอะไรทำความเข้าใจไว้บ้างก็ดี
ครับ อืม ครับ
เพื่อฉุกเฉินช่วยคนอื่นได้นะครับ
ใช่ครับ